สวัสดีสวีดันนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาโตกาโตเกมเมอร์นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนแล้วแหละเนาะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงเลยนะคะ ทุกคนก็เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนอันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรม pop up นะคะ ทุกคนนี่เติมอันนี้นะคะ เติมครบ1แล้วอันนี้เติมครบ1 999นะคะ ทุกคนเติมครบ 99 เพชรนะคะ ทุกคนรับไปเลยนะคะ พอเติมครบ 199 นะคะ ทุกคนก็จะได้รับเป็นเสื้อนะคะ ทุกคน แล้วอีกอันนึงนะคะ มันก็จะเป็นอันนี้ค่ะทุกคน เอิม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 อันนี้นะทุกคนมันก็คือ 9T นะทุกคนปกติอาจจะเจอแต่ 8T อันนี้ 9T นะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคนมันก็จะให้เราหมุนนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นกันนะทุกคน แล้วก็สำหรับคนที่อยากได้บัตรเปลี่ยนชื่ออยากได้บัตรสร้างห้องอยากได้บัตร EVO หรือว่าอยากได้บัตรเพชรแบบบัตรปืนบัตรกลอยก็สามารถมาเล่นกิจกรรมตัวนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนมันก็คือจะให้เราตอบคำถามนะคะ ทุกคนเดี๋ยวถ้าสมมติว่าไอ้นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาเฉลยคำตอบให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้เฉลยทุกคำถามนะคะ ทุกคน ต่อไปนะคะ รี rank รีวันไหนนะคะ ทุกคนรี rank โหมดใหญ่นะคะ จะรีพรุ่งนี้นะคะ ทุกคน ก็เตรียมตัวเตรียมใจไปไต่ rank ใหม่ได้เลยนะทุกคน ส่วนอันนี้น่าจะรีวันที่เดือน 12 วันที่ 1 นะทุกคนน่าจะใช่นะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรอัปเดตเข้ามาก็เดี๋ยวจะรีบนำมาอัปเดตเลยนะคะ ทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องกระตุกโตเกมเมอร์ด้วยค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ